Everything okay ไหมคะ
Okay.
โอเคค่ะ Super. You speak Thai with them?
ใช่ครับ
Oh my God.
100 บาทหนึ่งคน
I think we have to give him a card.
อย่างนี้ หนึ่งคน
ขอบคุณเจ้า
ครับ
เจ้า Super. Very good.
อืม
Welcome everybody to
National Park.
ออบหลวงนะคะ National Park ออบหลวงนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ปรากฏว่ายังสวยงามเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนที่แมวเคยมาเลย แต่ว่าอาจจะดีงามกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าเขาทำทางใหม่นะคะ Everything here they make it new, even road or even walkway. How do you feel ฮายะคะ
ครับ โอเค good ครับ
Feel very good ไหมคะ
นะครับ
Can you explain about the entrance here? How much for ฝรั่งคะ
คนฝรั่ง200 บาท
ฝรั่ง 200 บาท
ใช่ครับคนไทย20
คนไทย
บาท
คนไทย 20 บาท And we have car
ร ถหนึ่ง30 บาท
รถหนึ่งคัน 30 บาท So all together we pay for entrance is
ใช่ครับ 250 บาท
250 บาท
ใช่ครับ
Everybody shocked why they come to Thailand almost 3 weeks. Why he speak very good Thai? Do you have any tip for them if somebody would like to learn Thai?
Have a Thai wife ไหม
<laughs> Your tip is have a Thai wife.
<laughs> ใช่ครับ
Okay, guys, if you would like to be flexible with Thai speaking, you have to find Thai wife นะคะ ก็คือว่าต้องมีภรรยาเป็นคนไทยนะคะ นี่คือเทคนิคนะคะ การพูดภาษาไทยได้ของอาดีนะคะ It's so cute. <laughs> ทุกๆคนคะตอนนี้นะคะ เราเดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ระหว่างทางเห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นป่าไผ่นะคะ แบบอะไรที่แบบสวยๆโอ้ย What is that?
Aareschlucht ไหม
อุ้ยเหมือน Aareschlucht เลยอะ Yes, it look like Aareschlucht. Aareschlucht นะคะ ก็คือเหมือนกันกับที่แมวเคยพาทุกๆคนไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ที่นั่นน่ะชื่อว่า Aareschlucht นะคะ เป็นแม่น้ำอาเร่นะคะ ที่แบบหินเนี่ยมันกัดเกาะเซาะนะคะ กลายเป็นร่องนะคะ แบบนี้นะคะ ใครยังไม่ไปเดี๋ยวมาแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แต่ส่วนใครที่อยากจะไปสวิตเซอร์แลนด์แต่ยังไม่มีเวลานะคะ หรือว่าอาจจะติดโควิดอยู่เนี่ย สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้อ่ะเดี๋ยวมากลับกล้องให้ดูนะคะ It's so beautiful.
นะครับ
Wow. Let me see. โอ้นี่ไงคะ เป็นร่องน้ำแบบนี้นะคะ You think it's quite same Aareschlucht ไหมคะ
Similar Aareschlucht ครับ
<laughs> Thailand Aareschlucht
<laughs>
ร่องน้ำระหว่างหน้าผาสองผานั่นเองค่ะ นอกจากที่นี่นะคะจะมีความสวยงามนะคะของแม่น้ำแม่แจ่มแล้วนะคะ แล้วก็ความสวยงามของออบหลวงแล้วนะคะ เรายังสามารถเดินทางศึกษาเส้นทางทางธรรมชาติ ก่อนยุคประวัติศาสตร์ได้ที่นี่ด้วยค่ะ แต่ใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะคะ แมวกับวันนี้ก็คงจะไม่ไหวนะคะแมวจำได้ว่าตอนที่แมวเด็กๆอ่ะแมวเคยมาเดินอยู่นะคะกับครอบครัวนะคะ แล้วก็มันเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือแบบตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำอะไรอะเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาทำแล้วนะคะ มีเวลาบอกมีบันไดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ทุกคนค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวที่ทุกๆคนนะคะ เวลาเข้ามาก็จะตื่นเต้นเสมอเลยนะคะอ่ะออบหลวงอำเภอฮอดนะคะ เดี๋ยวแมวมาอธิบายกันนิดนึงนะคะทำไมที่นี่ถึงเป็นออบหลวงนะคะผู้คนเจ้าขออธิบายเป็นกำเมืองก่อนละกันนะเจ้า ออบหลวงนะเจ้ามีสองกำมาผสมกันนะเจ้าก็คือคำว่าออบแล้วก็คำว่าหลวงนะเจ้าคำว่าออบเนี่ยกำเมืองเนี่ยแปลว่า ช่องแคบนะเจ้าแปลว่าตี้แคบๆแปลว่าตี้กีดๆนะเจ้าตี้กีดก็แปลว่าตี้แบบน้อยๆตี้แคบๆหลวงก็คือแปลว่าใหญ่นะเจ้าดังนั้นออบหลวงก็จึงแปลได้ว่าเป็นช่องแคบตี้ใหญ่นั่นเองแปลกๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าออบแปลว่ากีดแปลว่าแคบ หลวงแปลว่าใหญ่ตึงกีดตึงน้อยตึงใหญ่อยู่ด้วยกันนะเจ้าก็กลายเป็นหน้าผาที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะและก็มีช่องแคบผ่านตรงกลางนั่นเองค่ะในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าแม่น้ำเนี่ย ท่วมสูงถึงข้างบนเลยนะคะท่วมสูงระหว่างสองเขาสองฝั่งเลยนะคะว่าจะเป็นฝั่งซ้ายแห่งนี้นะคะแล้วก็จะเป็นฝั่งขวาแห่งนี้ด้วยนะคะและแม่น้ำที่ไหลผ่านออบหลวงตรงนี้นั่นก็คือแม่น้ำแม่แจ่มนั่นเองค่ะใครเคยไปอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่บ้างคะอำเภอแม่แจ่มสวยงามนะคะมีธรรมชาติที่งดงามเหลือเกินนะคะตามเทือกเขาถนนธงชัยนะคะอำเภอแม่แจ่มเนี่ยนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่งดงามแล้วนะคะยังมีผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มที่ขึ้นจื้อลือชาไปทั่วประเทศโตยนะเจ้าใครที่ชอบผ้าซิ่นไทยใครที่ชอบแอวธรรมชาติก็อย่าลืมไปแอวอำเภอแม่แจ่มโตยนะเจ้า Come.
Ja, ja,
Yes, let's take a photo of Luang with the sign here.
Ja.
1, 2, 3. อดีคะ
ครับ
Can you tell to everybody why you always จุ๊บจุ๊บ your wife คะ
I like so much. <laughs>
<laughs> You like so much?
ใช่ ครับ
You like to chup chup your wife so much?
ใช่ครับ
No, I'm not afraid. I also like to having it, and I also like to chup chup you. But many people ask, oh, why you guys so sweet? Why your husband always chup chup you? So that's why I want to ask this question for everybody.
Ah,
Yes.
yeah, because it's a good feeling. Chip, chip, chip.
Because a good feeling for จุ๊บจุ๊บใช่ไหมคะ
Yes, for happiness.
เนี่ย for happiness เห็นไหมคะ
นะครับ
คือจริงๆแล้วนะคะแม่จะบอกว่าการแสดงออกทางด้านความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนฝูงนะคะ เราเนี่ยควรที่จะแสดงออกให้เขาได้เห็นไปเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยมีความสุขใจนะคะ เราเนี่ย happy นะคะ แล้วเราก็ ยินดีที่จะแบบสัมผัสซึ่งกันและกัน อาจจะไม่ใช่ต้องจุ๊บเสมอไปนะคะ อย่างกับพ่อแม่แมวเนี่ยแมวก็จุ๊บนะคะ และแมวก็กอดด้วยนะคะ พี่น้องเพื่อนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยก็จะมักสัมผัสตัวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ แมวเนี่ยรู้สึกครั้งนี้กลับมาเมืองไทยเป็นครั้งที่ประทับใจมาก เพราะว่า พอเราทำช่องแล้วก็มีคนที่จะเริ่มรู้จักเราบ้างนะคะ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็ ไปทางไหนนะคะ โดยเฉพาะในกรุงเทพนะคะ ก็จะมีคนทักทายตลอดเวลาเลย แล้วก็แมวเนี่ยอดไม่ได้เลยทุกครั้งนะคะ ที่จะแสดงความรักนะคะ ที่จะแสดงความ ปรารถนาดีนะคะ โดยการที่สัมผัสนะคะ จริงๆแล้วช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่ให้สัมผัสมือ เขาไม่ให้โอบกอดกันนะคะ แต่ว่าบางครั้งเวลาแมวไปเจอผู้ติดตามแมวแล้วทักมาว่าน้องแมวใช่ไหมคะ พี่แมวใช่ไหมคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดใช่ไหมคะ แมวก็อดไม่ได้เลยที่จะแบบว่าเอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ หรือว่าเอาแบบ แอลกอฮอล์เหลวนะคะ ล้างมือนะคะ แล้วก็ขออนุญาต กอดได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่ทักกันนะคะ แล้วแมวก็ขอกอดไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนอีกครั้งนะคะ ที่ติดตาม ชีวิตของแมวกับอาดี้นะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่แบบจะบอกว่าง่ายก็ ถือว่าง่ายนะคะ แต่ว่าเราสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็แน่นแฟ้นนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ แมวกับอาดี้เราไม่เคยทะเลาะกันเลย We never fighting, right?
นะครับ จุ๊บจุ๊บ fighting.
จุ๊บจุ๊บ fighting only จุ๊บจุ๊บ fighting แต่ว่าความสัมพันธ์ของเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คือแมวอ่ะก็เลยอยากจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่ เหมือนกับส่งต่อนะคะ แรงบันดาลใจนะคะ อาจจะส่งได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า เราคบกันมาเนี่ยก็ 7 ปีกว่าแล้วนะคะ เราก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นอีกมุมหนึ่งของเราสองคนแบบนี้แหละค่ะ ใครที่มีความรักนะคะ ก็ขอให้มียิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาความรักอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คนที่รักเรามากที่สุดนั่นก็คือครอบครัวของเราเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ รักครอบครัวด้วยนะคะ
นะครับ
จุ๊บๆ
Oh, my dear, you are less than 500.
No, I don't think so. I think I am about 500 feet, 500.
<laughs>
But I have to be careful. ทุกคนค่ะ
ใช่ครับ
คือแม้ว่าอวบขึ้นนะคะ ทักได้เลยนะคะ พูดได้เลยนะคะ ว่าน้องแมวอ้วนขึ้นหรือเปล่า น้องแมวอวบขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าแมวมีความสุขที่ได้กินค่ะ แล้วก็กลับมาเมืองไทยเนี่ย กินอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นคืออวบแล้วมีความสุข อ้วนแล้วมีความสุขก็happy ให้มันสุดๆไปเลยนะคะ because I love to eat
ใช่ครับ
and eating make me happy.
ผมรู้ครับ
You have your happy wife ไหมคะ
ใช่ครับ
And then you also be happy person ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะเคล็ดลับของเรา
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> Oh my God. Be careful, my dear.
ใช่ครับ
Wow. Scary ไหมคะ
ใช่ครับ
นิดหน่อย scary ไหม
ใช่ครับ
<laughs> โหสูงมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เรามาถึงจุดที่สวยที่สุดแล้วนะคะ ก็อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ โห มันแคบมากนะคะ แล้วมันก็ลึกมากจริงๆค่ะ
Super.
อดีคะ Everywhere we go we climbing ไหมคะ
ใช่ครับ But this time in the slipper.
Also in Kokut we do climbing นิดหน่อย but this time we climbing with slipper คือปีนเขานะคะด้วยรองเท้าแตะนะคะ ปกติแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแมวกับอดีเนี่ยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเราปีนเขากันอลังเลยนะคะ ทุกคนที่ติดตามกันมาก็คงจะเคยเห็นว่าเราเนี่ยไปเที่ยวภูเขาเยอะมากนะคะ เพราะว่าสวิสเนาะก็ห้อมล้อมไปด้วยเทือกเขาแอลป์ใช่ไหมคะ ดังนั้นคือเราก็จะทำการปีนเขากันบ่อยครั้งเลยนะคะแทบทุกอาทิตย์หน้าพาทุกคนไปเที่ยวภูเขานะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราปีนเขาด้วยอีแตะนะคะ หรือว่ารองเท้าแตะนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ คืออยากจะบอกว่าการปีนเขาโดยใช้รองเท้าแตะเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวทางเหนือนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งว่าใครก็ตามแต่ที่จะไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วอยากจะไปเดินเขานะคะ ก็ให้เตรียมรองเท้าเดินเขาที่ดีๆไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบพลาดเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะ โอ้ยอดีคะ How long คะ My God ยังไม่ถึงเลย แล้วดูทางที่เดินมาสิเนี่ย Oh my god เหนื่อยมาก Your wife.
ใช่ครับอ่ากิน bamboo ไหมครับ
Yes, why you know this is my favorite food คะ แบมบูนะคะ มีไหมอ่ะ มีหน่อหรือเปล่าอ่ะ ขอเก็บหน่อไปสวิสหน่อยได้ไหมอ่ะ ความสวยงามทางธรรมชาติของประเทศไทยของเรายังไม่หมดไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบธรรมชาติ ชื่นชอบภูเขา อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนต่อไปเนี่ยสวยสดงดงามไม่แพ้สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ แล้วเราไปเที่ยวอมก๋อยด้วยกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แมวกับอาดี้ด้วยนะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ